สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม Roblox Map หนีน้ำท่วมนะฮะ วันนี้มาอยู่กันในช่องไดโนเสาร์ชอบเย็นอีกแล้วพูดตามเท่าไหร่ก็ไม่รู้6คนถูกต้องเย่ทายถูก <laughs> What is this อุ้ย อันตรายนะเนี่ย อุ้ย <laughs> ประตูเปิดต่อไปไม่ได้นะ มันรอ10 B ทศเหรอ 10 B ทศคืออะไร ก็ไม่บอกว่าจะดิ้ง เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อน นะฮะ เดี๋ยวดูนี่ไม่ใช่ มีอะไรซื้อ มันขายน้อยมากเลยอะ ไม่ซื้อนานแล้วลืมเนี่ยทุกคนอยากได้เนี่ย สมอเรือ50เขาบอกอันนี้สนุกมาก ใช่มันโคตรสนุกเลย คนเดี๋ยวเราพายไป ที่โขดหินอันใหญ่ ช่วงแรกๆเราก็แบบเก็บเงินไปก่อนโอ้ย แอกคือตาย จอฟ้า คน อยู่บนบ้าน ใครก็ไม่รู้เฮ้ยทุกคนมีประตูวาร์ปด้วย เข้าได้ไหมประตูวาร์ป เข้าไม่ได้ ทุกคนน่าจะเป็นของใหม่ เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน นะ ก็ปลอดภัย คนมันถ้าเราพาวันนี้มันจะเร็วมาก มีห่วงยางด้วยเหรอ คืออะไรไดปะผม และนี่คือเปลือกกล้วย ฟองน้ำไม่น่าสนใจมั้ง นี่บ้านต้นไม้400เลยโคตรแพง เห็นบางคนเขามี เตรียมกระโดด <laughs> ผ่าน เอ้ทุกคนเขามีบ้านขายด้วย ลองซื้อมาสิ อะไรเนี่ย ทำไมหนูยืนแปลกๆ จิ๊บจิ๊บ ผ่าน ไปต่อฮะนี่ไม่ใช่ที่ที่เราจะมาโหน เราต้องไปหาที่ไกลๆหน่อยแล้วก็ค่อยวางโหน อันนี้ใช้ได้กี่ครั้ง ครั้งเดียว จึ๊ก เดี๋ยว ไป ปล่อย โอเค นี่นะทุกคนฟัง เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ช่วยด้วยฉันยืนเต่งกระนาอยู่ตรงนี้ สนุก สมณสมดุล ถ้าเราจะออกก็แค่กระโดด ใช่ไหม ทำไมคลื่นมีแต่น้อยๆอ่ะ คลื่นยักษ์หายไปไหนหมด แล้วคลื่นยักษ์มันจะมาเอง แต่นี่พวกเขากดปุ่ม มันก็เลยมากันเล็ก เดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนก็ใหญ่อยู่นะเชื่อ เขาเรียกว่ายาว ช่วยไอด้วย มีคนเป็นเทวดาวันนี้เทวดามาเร็วสวัสดีค่ะท่านเทวดา อ้าวเทวดากลายเป็นคน ผ่าน เสียสมณสมดุล จ้า เดินไปไม่ได้ เอาเก็บได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ ไปกัน เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กระทะไป เขาบอกว่าถ้าเรามันไม่มีขึ้นมาเราจะไม่สามารถ กลายร่างได้เพราะไม่งั้นตัวจะระเบิด อย่างนี้ไงล่ะ เข้าใจยัง ฮะ เฮ้ย กี่บาท เก้าโอเค ใช้กระถา ทุกคนมีนี่ให้เล่นด้วย แทมบูรีน20 บาท เฮ้ย ทุกคนเทวดา พายไปก็ยังดี และเนื่องอย่ามายุ่งฉันจะสร้างบ้าน ฉันกำลังเล่น Minecraft อยู่พวกเธอไม่รู้เหรอ เฮ้ย ถึงกับหล่นเลยอ่ะ ไม่มีฉัน ทุกคนหวังว่าจะไม่มีใครอยากฟังเพลง ที่หนูเพิ่งอเดปมันมา ใช่ไหม นี่แหละ ทุกคนมันสร้างยังไงอ่ะ นี่แหละ นี้แหละ ใช่ คนบ้านมันสร้างแล้วสร้างแล้วสร้างแล้ว นี่เรียบร้อยครับทุกคนบ้านถูกสร้างแล้วเอ้ย พายุแรง ว้าว ในบ้านดีมากเลยทุกคน ในบ้านไม่มีประตู นี่คือความแข็งแรง ของบ้าน เอ๊ะ นี่บ้านเลโก้ มีคนมาสร้างบ้านตรงนี้นั่นก็คือฉัน ฉันกำลังสร้างบ้านไม้ครับ ซึ่งมันปลอดภัยมากๆดู อุ้ย ทุกคนมันป้องกันบ้านหรือมันไม่ มันป้องกันบ้านปะเนี่ย อ๋อ มันอยู่ที่สูงไว้ ทุกคนเขาบอกให้อยู่ที่สูงแล้วจะปลอดภัย อยู่ที่สูงก็อยู่ที่สูง สูงก็สูง ฮะ ฮะ What แทมเบอรีนหาย แทมเบอรีนหาย เฮ้ย เยอะ ฮัลโหล เอามายิง ใครไปเล่นแทมเบอรีนนั้น เฮ้ย แสงอะไร ขอบคุณครับ ใครอีกแล้วเนี่ย ทุกคน